เหตุการณ์น่าตื่นตาตื่นใจ มือถือใหม่ของ Redmi กำลังจะเปิดตัวพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ ที่น่าตกใจ 9000mAh และระบบชาร์จเร็ว 100W นี่คือการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องสำคัญในโลกของสมาร์ทโฟน แต่เหตุผลที่อยู่ในหลังก็น่าสนใจเท่าเดียวกัน ตามรายงานจากแหล่งข่าวที่มีชื่อเสียงในวีโบชื่อว่า Digital Chat Station กล่าวว่า Xiaomi กำลังทดสอบสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ ที่มีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 9000mAh นี้ ซึ่งเป็นความจุที่เกินกว่าค่าเฉลี่ยของมือถือในตลาดมากมาย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องที่น่าตกใจเพียงพอข้อมูลเพิ่มเติม ก็ระบุว่าสมาร์ทโฟนนี้จะรองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 100W Fast Charging ซึ่งหากเป็นความจริงจะเป็นการผสานความจุแบตที่มหาศาลกับระบบชาร์จที่ทรงพลังในเครื่องเดียวนี่คือแนวทางที่ค่อนข้างทะเยอทะยานสำหรับ Redmi ที่มักจะมองให้ความสำคัญกับความคุ้มค่ามากกว่าความสุดขั้วด้านเทคโนโลยี และยังมีรายงานอีกด้วยว่า Xiaomi กำลังพัฒนาต้นแบบสมาร์ทโฟนที่มีแบตเตอรี่ขนาด 10000mAh หากออกตลาดจริงจะเป็นมือถือที่มีความจุแบตสูงที่สุดในเชิงพาณิชย์ แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าสงสัย มีกระแสในจีนคาดว่าสมาร์ทโฟนรุ่นนี้อาจเป็น Redmi Turbo 5 ที่เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้แต่ข้อมูลนี้ขัดแย้งกับรายงานก่อนหน้าที่ระบุว่า Turbo 5 จะมีแบตเตอรี่ 7500mAh เท่านั้น ทำให้ยังไม่มีข้อยืนยันแน่ชัดว่ารุ่นใดจะได้ใช้แบตเตอรี่ยักษ์ 9000mAh ตัวนี้ แหล่งข่าวก็ระบุว่าสมาร์ทโฟนแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เช่นนี้อาจจะวางจำหน่ายเฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น เนื่องจากรุ่นที่ส่งออกไปยังยุโรป หรือภูมิภาคอื่นมักจะถูกปรับลดความจุแบตเตอรี่ลงเพื่อให้ผ่านมาตรฐานด้านความปลอดภัยและน้ำหนักตัวเครื่อง โดยเฉพาะในกลุ่มสมาร์ทโฟนที่ใช้แบตเตอรี่แบบซิลิคอน คาร์บอน SILICON CARBON แบตเตอรี่ ซึ่งมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในปี 2025 แต่ถ้าคุณคิดว่าเรื่องแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เป็นเรื่องที่น่าสนใจนั้นเป็นเรื่องที่ถูกต้อง ความจุแบตเตอรี่สูงสุดของมือถือที่เคยมีมาในเชิงพาณิชย์จะเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับผู้ใช้งาน และนี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งการเปลี่ยนแปลงในเทคโนโลยีแบตเตอรี่ทำให้เราได้เห็นความคิดใหม่ๆ และการพัฒนาที่น่าติดตามในอนาคตจะมีแบตเตอรี่ซิลิคอน คาร์บอนเป็นแนวทางใหม่ในการสร้างแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัย และมีความจุสูงขึ้นในปี 2025 เป็นเรื่องที่น่าสนใจไหม คุณคิดว่ามือถือแบตเตอรี่ขนาดใหญ่นี้จะมีผลกระทบต่อตลาดสมาร์ทโฟนอย่างไร และคุณคิดว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่ๆ จะมีผลกระทบต่อสิ่งอื่นๆ ในอนาคตอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ชวนคุยกันในกลางความคิดเห็นและความคาดหวังของเราเกี่ยวกับอนาคตของสมาร์ทโฟน และเทคโนโลยีแบตเตอรี่